ไม่รู้จะบรรยายยังไงคะทุกท่านเอ้ย เชอรี่ของฉันมาทั้งมาทั้งครอบครัวเลยเมื่อกี้ ห้าหกตัวเลยค่ะ เป็นฝูงเลยค่ะ แย่งกันกินอีกแล้ว ต้องปีเนี้ย นะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัชชิตา ชาแนลค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ บักเชอรี่ดกๆค่ะพี่น้องค่ะ เก็บกินแล้วขึ้นหลายเทียแล้วค่ะ นี่ค่ะ ซูมให้เบิ่งค่ะมื้อนี้ฝนตกก็อยากออกไปมันแฉะ มีกิจ เนี่ยตัวมาเริ่มเทิมเลยค่ะ มาเป็นฝูงเลยค่ะ ว่าจะไม่ออกไปก็จะออกไปให้ดูนี่เลยค่ะ ไปใกล้ๆมันจะบินหนีหรือเปล่า มันจะบินไหม จะบินหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะบินหนีป่ะ เดี๋ยวจะให้ดูลูกเชอรี่เต็มไปหมด มันกินของฉัน